ฮะ นี่มันเกมอะไรวะเนี่ย ทำไมมันดูแปลกๆ เกมรถบรรทุกงั้นเหรอ What is this? คุณยังไม่มีใบขับขี่ คุณไปเอาใบขับขี่หนึ่งอันก่อน ไหนอะอ๋อนี่เหรอโอเคแล้วไง What? เออนี่เหรอ Start lesson 1 โอเค แล้วไงต่อ คืออะไรอะ Welcome to Pusa อะผมต้องมาเรียนขับรถเหรอ เอาดี Lesson ที่1 Start เครื่องกับดับเครื่อง คือยังไง มาเริ่มกันเลย What? เกมอะไรวะ ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวโอเค กด เดี๋ยวนึง กดเนี่ยเหรอใส่กุญแจปุ๊บ อุ้ย อะไรวะนั่นน่ะ กดอีกทีเพื่อสตาร์ทเครื่องโอ้ยควันขโมงเลย แล้วไงต่อ เฮ้ยนี่ก็ดับเครื่องติดอ่างเลย ตรงไหนอ่ะ นี่เหรอ อ๋อ นี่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  นี่กระดับเครื่อง นี่เหรออ้าวผ่านแล้ว คุณผ่านแค่สตาร์ทเครื่องกับดับเครื่องนี้นะ โอเค อะไรเนี่ย complete ถ้าเกิดให้ดีคุณก็ต้องทำตัวอย่างให้เสร็จ แค่นี้เหรอ เออ ต้องโอ้ต้อง take care อีกโอ้ย ตายเลยนี่เราบรรทุกผมเนี่ยโอ้อะไรเนี่ย อ๋อ น้ำมันเครื่องกับน้ำมันหล่อลื่น หล่อลื่น เออ โอ้ย มันมีแบบเครื่องร้อนด้วยว่ะ โอ้โห ดูเลยว่ามันต้อง take care ขนาดนั้น มี damage ด้วย โอ้ ตายแล้ว ถ้าเกิดรถมีพังเยอะมันก็จะสตาร์ทไม่ติด โอเค ขอบคุณที่รับฟัง เออแค่นี้เหรอโอเคไป lesson 2กันเลย เมื่อกี้นี้ดูน่าสนใจว่ะ คือว่าคือไอเกมนี้เดี๋ยวผมค่อย camera movement อะไรหันกล้องเหรอ เดี๋ยวเกมนี้เดี๋ยวผมค่อยลงละมาลองลงเกมนี้ดู ถ้าเกิดมีคนดูเยอะผมอาจจะลงเพิ่ม กดตรงนี้ปุ๊บเพื่ออ๋อเลื่อนซ้ายขวาปุ๊บอ่ะอ้าวกดตรงกลางสองทีเพื่อกลับมาที่เดิม อ๋อ โอเค แล้วไงต่อโอเคทีนี้ก็ <coughs> โทษ ทีนี้ก็ไปด้านขวา คือไงให้ผมเลื่อนไปเหรอเอาเลื่อนไปด้านขวาปุ๊บ แล้ว กดตรงกระจกข้างเพื่อซูม โอ้โหอะกดอีกทีมึงเพื่อกลับไป โอ้โหเกมแค่นี้ก็ไปอ๋อไม่ใช่ เขาบอกว่า ทีนี้กูรู้เลยนะว่าจะใช้กระจกด้านขวาไง ทีนี้ก็ไปที่ dashboard คืออะไรวะ คืออะไรอ่ะ กูเวตติด เนี่ย เนี่ยอ๋อ มีซูมอย่างนี้ด้วย ที่กดทีเพื่อกลับไปตอนแรก โอ้โห เยี่ยมยอดคุณสามารถใช้มุมกล้องเป็นแล้ว วัดแค่นี้เหรอ อ๋อนี่กด วายเท่าโว้ว อู้นี่รถผมไหมเนี่ย โคตรธรรมดาเลย เดินเป็นก็อ๋อเฮ้ยเยอะนี่เท่าไหร่อ่ะ รูปดาวคืออะไรวะ แคนซูมนี่ซูมได้ โห เฮ้ยผมก็เท่นะเนี่ย ทีนี้ก็กลับไปข้างใน กูแต่ข้างในโคตรโคตรคลาสสิก เคคุณผ่าน lesson 2แล้ว โอ้ นานอยู่เนี่ย ไป lesson 3เลยอะ ขึ้นมาแล้วเมื่อไหร่ผมได้ขับรถเนี่ย คลิปนี้อาจได้แค่เรียนขับรถ Truck exit and enter what ลงรถเหรอ ใช่ป่ะผมแปลถูกใช่ป่ะ โอเค person system เนี่ย แล้วไงต่อ โอ้อะไรเนี่ย โอ้โอ้ โอ้ เดี๋ยวเกมนี้มันชักจะเกินไปแล้ว ใช้ด้านซ้ายเพื่อ โอ้เดินออกได้โอ้ นี่เดินออกแล้วเนี่ยปุ่มด้านขวา เดินออกไป เอาเดินไม่ได้ อ๋อ อันนี้เลื่อนไม่ได้อันนี้หายมุมกล้องอันนี้ก็เดินไปที่รถ อ๋อ แล้วขึ้นรถแล้วขึ้นไง นี่ อ๋อ เฮ้ยเอาเฮ้ยเอาไม่เอาเรื่องว่ะอุ้ยโทษทีโทษโทษผม เฮ้ยเอาเรื่องว่ะเกมเนี้ย ทำไมดีเนี่ย มา lesson 4กันเลย เมื่อไหร่ได้ขับรถวะ import รถ basic นั่นไงได้ขับรถแล้ว gas station หนัวหนัว โอเคมา เวลาขับรถแล้ว โอเคแล้วไงต่อ ถ้าเกิดแก๊สโซลีนใช่จะไปเติมน้ำมัน แล้วยังไงอะหนัว ฮะ โอ้โห gas station โอ้โหมีเลือกเยอะเลย โอเค อ้าว กดโอเค โอ้ได้ขับรถเลยเว้ยไป กดนี่ นี่ไง อันนี้เบรก โอเค นี่ โอ้โห หายวันนี้ผมโคตรไม่ชิน ไม่ชินอย่างแรง โอ้ my god อ๋อถ้าเกิดเปิดมันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมโอเค ขับบนถนนเพื่อที่จะรับสัญญาณ signal นี่เป็นไง ยังไงยังไง โอ้โห เดี๋ยวจะไปเสียงรถมันลั่นยังวะ โอ้โหเสียงรถอย่างลั่น เสียงเหมือนเสียงรถทัวร์ พูดแต่เสียงรถอย่างลั่นเลยผมโคตรชอบเลยแบบเนี้ย เหมือนเสียงรถทัวร์ไอ้คันเนี้ย มันคือยี่ห้ออะไรวะผมไม่อยากรู้จังเลยมันเป็นรูปดาวเนี่ย เออโอเคแล้วก็เลี้ยว เนี่ย โอเค เดี๋ยวปุ๊บโอ้เดี๋ยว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 เลี้ยวมาดิเลี้ยวมาดิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เอ้ยเบรกเบรกเบรก โอเคกลับมาเป็นเกียร์ว่างแล้วดับเครื่อง อ้อ ออกจากรถอ้าว พอเติมน้ำมันโอ้โห อูเติมน้ำมันต้องแบบลงมาเติมเองด้วย นี่ อ้าว แล้วนั่นคืออะไรอ่ะ เนี่ยโอ้โห กดตรงนี้เพื่อเดิน โอ้ my god คุณล้อผมเล่นใช่ไหมสารเกมนี้ ตายแหละ เกม โอ้ทำได้ขนาดนี้คือสุดยอดอะบอกเลย โอเคทีนี้ก็เสร็จแล้วแล้วไงต่อ ทีนี้ก็กดออก กดออกดิโอเค lubricant อะ คืออะไรของคุณ lubricant นี่เหรอ lubricant อ๋ออันนี้น้ำมันเครื่อง ว้า โอ้โหเกม เอาดี ถึงขั้นนี้เลยเหรอ โอเคเต็มแล้ว ไม่รู้มันจะเหลือไว้ทำหอกเลยเนี่ย โหเกมสุดยอด อ่ะน้ำมันหล่อลื่นโอ้โห มีแบบนี้ด้วยรู้เลยว่ามันต้องมีคำว่าไอ้ take care รถเลยสักอย่างนี่แหละ โอเคคุณเติมน้ำมันเครื่องกับน้ำมันหล่อลื่นแล้ว โอเคนี่ก็เสร็จ โหมีฟิสมีแอนิเมชันการปิดด้วย มันคือยี่ห้ออะไรวะผมลืม จริงเนี่ย โอเคแล้วไงต่อ เสร็จแล้วโอ้มีแบบนี้ด้วยเลยแบบเติมน้ำมันเนี่ย ต้องลงไปเติมเองด้วย เอาดี ผมรับงานได้เนี่ย เฮ้ย เลือกงานได้แล้ว อะไรวะเนี่ย นี่ดูรถบรรทุกสิ โอ้ย เหี้ยอะไรน่ะ มะขามแช่อิ่ม โอ้ เมอร์เซเดสเบนซ์ เออ นึกออกแล้ว ผมเห็นนี่ดิ คุ้นเลย นี่อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อ๋อ นี่เมอร์เซเดสเบนซ์ โอเค อันนี้สแกนเนีย โอ้ my god รุ่นไหนเนี่ย อันนี้อะไรอ่ะ หน้ายาวอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย กี่บาทวะ 45,000 เก็บ อันไหนมันได้ราคาแพงๆ บ้างดูดิ โอ้ นี่อะไรวะเนี่ย อันนี้เมอร์เซเดสเบนซ์แบบ 10 ล้อ เฮ้ย ทำไมราคามัน เดี๋ยว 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 อันนี้ 45,000 ใช่ไหม ทำไมนี่มันซัดไป 80,000 เลยวะ มันดีกว่าเหรอ เอาดี เอ้ย มีไอ้นี่ด้วย อันนี้อะไรอะ โวล์กวาเกนใช่ปะ โวล์กวาเกน อะไรวะ โวล์กวาเกน เออ แล้วผมพอจำได้อยู่ อันนี้แบบโวล์กวาเกนแบบดัม อันนี้โวล์กวาเกนแบบโวล์กวาเกน อันนี้แบบหัวลาก กูอยากซื้อคันนี้อะ โอ้ 80,000 เก็บอีกนาน แล้วไม่อยากรับงานวะ ประเทศอาร์เจนตินา โอ้ มันมีแต่งานเลยวะเนี่ย เฮ้ย ไม่มีรถเป็นของตัวเองเหรอ กูสภาพนี่มันคงไม่มีหรอกมั้ง ตังค์เหลือแค่บาทเดียวเอง ว่าผมเรียนให้จบเลยดิ เออ เรียนให้จบเลย ไป เดี๋ยวเข้ามาทำงานนะ เดี๋ยวได้ไปตังค์ซื้อรถบรรทุก โอ้ย โอ้ย The Trailer what เดี๋ยว เดี๋ยว ฮะ ทุกคนดูตัวกระจกดิ เอาออกมาเข้าเกมปุ๊บก็ให้กูออกเลย เรือไปแล้วผมเปลี่ยนไป แล้วแบบนี้มันไม่มีขายไม่ใช่เหรอ เมื่อกี้ผมเลือกแล้วมันไม่มีขายเนี่ย มันอยู่ในสภาพเนี้ย แล้วพ่นน้ำมันมาไงเนี่ย โอ้ พ่นน้ำมัน เออ โอ้ฮะ กดตรงนี้ ใช่บ่ นั่น แล้วไงต่อ เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้โห เกม มีการปรับไอ้นี่ด้วย โอ้ ต้องปรับให้เข้ากับไอ้สลักพ่วงด้วย เนี่ยไหม ต้องปรับให้เข้ากับสลักพ่วงอะ หรือว่าดูจากตรงบนขวาบนก็ได้ทุกคน กดตรงนี้ อันนี้ปรับลง อ๋อ โอเค นี่จะน่าจะพอดีแล้วแหละ อุย พอดีเป๊ะๆ แล้วไงต่อ อะไรเนี่ย คือต้องต่อพ่วง เออ โอเค แล้วก็ไปถอยรถเสียบเข้าใช่ไหม กูตายเกม ขั้นไหนวะเนี่ย โอเค มา ดูดิ ดู จะดูข้างนอก นี่ นี่ถอยเลย โอ้เสียงรถโคตรลั่นเลย ต่อปุ๊บ โอ้ my god ดีมาก แล้วไงต่อ ทีนี้ก็ถอดพ่วง เออ ถอดพ่วงถอดไงวะ ออกจากรถบรรทุกไม่ต้องดับเครื่อง โอเค ไม่ดับก็ไม่ดับ ถอดพ่วงก็ถอดไงอ่ะ ยืนนี้ปุ๊บ แล้วก็ สลับพ่วง อ๋อ โอเค มันจะเอาลงนี้เลย เออ แล้วผมอะไรเนี่ย <laughs> มึงสัพพเจ้าเข้าเลยนะ เก็บเลยฮะ ดูรถเด้งเด้งเด้งดึงเด้งดึงกันเลย หมูเด้ง เฮ้ยเนี่ยหมูเด้งของจริง เด้งเด้งเลย Lesson 6 Your first job ฮะ โอ้ ได้ทำงานแล้วทำไมคิดที่ผมห้าบ่อยจังวะ แล้วไงต่อ อะไรนั่นน่ะ เฮ้กลับมาเป็นรถตู้เหมือนเดิมนะ เออ โอ้เดี๋ยวเสียง กดไปที่ GPS แล้วก็กดอะไรไหนนี่เหรอสีแดงนี่เหรอ อ๋อ ปึ๊บ นี่ก็กดกลับมา กลับไป โอเค ไป บนถนน ดูภายนอกดิโห ไปไปไปแล้วทุกคน let's go โอ้โหเสียงรถโคตรโอ้โห พ่อแม่ลั่นเลยดีกว่า โคตรลั่นเลยบอกเลยลั่นจัด เดี๋ยวได้คันนึงคันนี้ว่าเพราะว่าเสียงมันลั่น แต่ว่าผมอยากได้ไอ้นู่นไอ้วอลวาเก้นอะไรไอ้รถดำไอ้รถดำเอออะไร ไอ้12 ล้อเอออะไรพูดไงดีวะ โอเค14 นาทีแล้วจ้า มึงจะลั่นไปไหน นี่กูยังชอบเลยเฮ้ยไม่เลี้ยวอ่ะ เลี้ยวชนระเบิด เฮ้ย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  ใจเย็น ควันขโมงนี่มึง นี่เหรอ แล้วถึงนี่ปุ๊บแล้วก็จอด จอดนี่เหรอ จอดเด้อ อู้ควันขึ้นเลย ดับเครื่องดับเครื่อง อ่ะแล้วไงต่อ เอ้า อ้าวเดี๋ยวผมกุมารทองเข้าสิงแล้ว เฮ้ยมึงจะสตาร์ทดับเครื่องนั่นแหละ ไอ้กุมารทองมึงออกไป เดี๋ยวมันนึงจะกูทิปเลยไอ้กุมารทองเข้าสิงรถกูเนี่ย เฮ้ยพ่อ มีคนนี้นิ้วเดี๋ยวมึงไล่ไอ้กุมารทองออกไปก่อน อันนี้เวลา หลับขัดไอ้กุมารทอง อันนี้เวลาโอเคโบนัส กุมารทองอยู่ อันนี้อ๋อห้ามชนรถคันอื่นติดอ่างยกเลิกเลยเฮ้ย นี่อะไรอ่ะ traffic อ๋ออย่าฝ่าไฟแดงตายเฮ้ยกุมารทองหยุดดิ อันนี้ perfect อ๋อจอดให้มันตรงล็อกโอเค อันนี้รับงานขึ้น อันนี้เอาของลงโอเคเสร็จยังกูได้ไล่ไอ้กุมารทองออกไป ไอ้กุมารทองมันเข้าสิงรถกู เฮ้ยหยุด กูกว่าจะไล่ได้ อย่านะอย่านะ อย่า โอเคได้แล้ว เกือบได้เรียกหมอปลาแล้ว เกือบได้เรียกหมอปลาแล้ว กุมารทองเข้าสิงรถผมด้วย มันเสียบกุญแจเล่น เดี๋ยวรถเดี๋ยวสตาร์เตอร์เดี๋ยวพังแล้วเชื่อมนะ ภาพไม่อยู่อันนี้ไม่ใช่รถผมนะเป็นรถของอะไรวะ ทางบริษัทบูซ่าไดวิ่ง หมายก่อนทำไมไม่เอารถ แต่เราไม่ผมขับวะอยากขับว่ะ โอเค โอ้ยใจเย็นโอเคตอนเอาของลูกไอ้กุมารทองไม่ต้องมาเสลอ ไม่มาเสลอนะจ๊ะไม่ต้องนะไม่ต้องนะไม่ต้องกูจะเอาของลง ไม่ต้องนะไม่ต้องมาเสลอนะอุ้ยโทษเสลอนี่อะไรวะผมอยากรู้จังเลย เฮ้ย เกือบ ดับเครื่องอย่า โอ้50ทำงานได้50เจริญ อะไรเนี่ย50 50อ่ะ50อ่ะ50อ่ะ XP 50อ่ะ โอ้ my god โอเคกูมาโนไม่เข้าสิงแหละ เยี่ยมยอดกูผ่านเลเวล6แล้ว แล้วไงต่อครับพี่ เสร็จแล้ว โอ้ my god ไอ lesson 7นี่คืออะไรอ่ะ เดี๋ยวผมเข้ามาต่อใน part หน้าก็แล้วกันนะpart หน้าอาจจะแบบ อาจจะไม่เล่นนอกระบบเพราะว่าผมอยากได้ไอ้รถบรรทุกคันนี้มาก คันนี้ผมตั้งเป้าหมายไว้นะผมจะซื้อคันนี้ เอ๊ะนี่ เตรียมเงินไว้แล้ว 82,000เก็บเผื่อไว้เลย เดี๋ยวนะผมอาจจะมาทำงานนะอุ้ยอะไรเนี่ย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับผมก็ ถ้าเกิดไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยผม สวัสดีครับ